สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผม Diamond Phachara กับเกม Dark Deception นะครับ โดยเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวสยองขวัญบุคคลที่หนึ่งนะครับ เขาจะให้เราเนี่ยรับบทเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ไปทำภารกิจให้กับแม่มดนะครับ แล้วให้เราเนี่ยวิ่งเก็บเหมือนกับอัญมณีนะสีม่วงๆ และในระหว่างทางเนี่ยก็จะเจอกับแบบพวกปีศาจมาคอยขัดขวางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันสยองขวัญจริงหรือเปล่า ไปดูกันเลยดีกว่า Beers Ballroom
The pieces to a powerful ring are hidden in nightmares behind each of these portals.
นี่นะครับ แม่มดก็บอกว่าให้เราไปเก็บของมาแล้วเดี๋ยว
Fail,
เราจะได้
and you'll find there are fates far worse than death awaiting you here.
ตาม ปรารถนาของเรา โอเคครับ โอ้
Clock's ticking.
บ้าบอ เวลาเริ่มเดิน โอเค ไป อ่ะนะโอ้ my god โอเค โอเค ไป นี่นะครับ เราก็ไปทำภารกิจให้ท่านแม่มดคนเมื่อกี้นะ ก็คือเนี่ย อย่างที่บอกไปแม่มดบอกให้เราเนี่ยไปเก็บของมาแล้วเขาก็จะให้พรกับเรานะครับ ตามที่เราต้องการ Monkey Business ยังไงล่ะเนี่ย
What a charming little hotel.
โอ้ เป็นโรงแรมที่เล็กๆ แล้วก็น่า รักนะ
Bring back any memories?
เก็บความทรงจำกลับมาได้ให้เยอะที่สุด โอ้โห พี่ลิงครับ โอ้ ไอ้ลิงเป็นไร อุ้ย ดูดิ โคตรน่ากลัวเลยตัวนั้น เอาชิบหาย คุณต้องไปทางไหนเนี่ย พี่เขาน่าจะเอาเรื่องอยู่ พี่คนนั้นน่ะ เราต้องเข้าไปทัก เฮ้ย อะไร เราต้องทักเขาไหมหรือว่ายังไง อ๋อเขาเขาเป็นพนักงานต้อนรับของที่นี่นะครับ <laughs> ใช่ไหมเมื่อกี้ที่มันมีตัวเอ่อเป็นเหมือนกับป้ายอ่ะ โอเค พี่ลิง เปิดลิฟต์ให้เราแล้วไปเข้า
Going up?
ขึ้นไปข้างบนเหรอ พี่ลิงนี่เขาเอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะเมื่อกี้ เอาเอาชิบหาย ชิบหาย ออกมาเดี๋ยวต้องวิ่งเลยปะเนี่ย โอ้ my god อะไร อ๋อ รูปปั้น ของแม่มด
Now listen closely. See those floating bits of crystal?
นี่ไง เขาเราเก็บไปตัวสีม่วงนี่ โอเค ไป ได้อะไรละ นี่นะครับ เอ้ย อะไร นี่นะ อย่างที่เราบอกว่า คือเราต้องเก็บไอ้อัญมณีสีม่วงนี่ เฮ้ย คล้ายๆแพ็กแมนเลยว่ะ ใช่ป่ะ ก็คือเป็นแพ็กแมนแบบบุคคลที่หนึ่งอะแต่เราต้องรีบเก็บให้เร็วที่สุดนะ ก่อนที่จะเจอ เฮ้ย ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงบางอย่าง ได้ยินเสียงบางอย่าง วิ่ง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  เฮ้ย โอ้ my god กูตกใจหมดเลย เฮ้ย เสียงอะไร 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 กูได้ยินเสียงคนวิ่งตาม ได้ยินเสียงคนวิ่งตาม มีตัวอะไรวิ่งตามอ่ะ เดี๋ยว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  เอานั่นแผนที่ เฮ้ยมันมีเสียงตัวอะไรวิ่งตามจริงๆมีเสียงตัวอะไรวิ่งตามจริง เฮ้ยในห้องเราเข้าเอ้ยอะไรในห้องเราเข้าไปแอบได้ใช่ป่ะหรือว่าอะไร ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เข้าไม่ได้เฮ้ยกูได้ยินเสียงอะไรจริงๆตอนนี้มีตัวอะไรวิ่งตามแน่ๆเฮ้ยเหมือนกับว่าอ๋อเราเหลืออีกสองร้อยสิบอันใช่ไหมสองร้อยแปด โอ้ my god เป็นเกมที่น่ารักแต่กดดันใช้ได้ เรารู้สึกเลยว่าเรากำลังโดนอะไรสักอย่างหนึ่งจับตาดูเราอยู่นะ เราต้องเก็บให้ครบเลยเหรอ เกินไปหรือเปล่า ฉันต้องเก็บมันให้ครบเลยหรือเปล่า โอ้ทั้งหมดอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบอัน on fire ครับ โอเคตอนนี้เราก็ เหลืออีกไม่เยอะ เหลืออีกไม่เยอะแล้ว ยังไง ยังไงดี โอเควิ่งเก็บตรงนี้ไปก่อน มา ตอนนี้ยังไม่มีอะไรมากขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับ เฮ้ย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 เสียงอะไรเสียงอะไร มันมีเสียงอะไรวิ่งตามอ่ะมันมีเสียงอะไรวิ่งตามอ่ะ จริงๆเฮ้ย
You've gathered half a
เฮ้ย โอ้เฮีย
I would have thought you'd have been death by monkey.
ตกใจ โอ้ย
Dear, how embarrassing.
ตาย พี่ลิงทำแบบนี้เลยเหรอ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าพี่ลิงเขาจะมาทางไหนอะในที่เมื่อกี้มันมีบอกปะคือแบบมัวแต่เก็บไปเนี่ยไม่ได้ดู เนี่ยแต่มันมีเฮ้ย อย่างที่บอกนะทุกคน คือเป็นเกมน่ารักน่ารักแต่แม่งโคตร โคตรจะกดดันอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกร้อยยี่สิบอันเฮียอันนี้ตัวสุดท้ายปะเนี่ย เดี๋ยวเราจะรู้ได้ไงว่าลิงมันจะมาจากตรงไหนอะเมื่อกี้คือยังไม่ทันสังเกตดูเฮ้ยแต่มันมีเสียงคนวิ่งตามอะ หรือเราต้องวิ่งหนีจากเสียงปะ เฮ้ย มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังได้ยินเสียงเลยได้ยินเสียงเลย โอ้โหเสียงชัดมาก เสียงชัดมากไอ้ลิง ไอ้ลิง อุ้ยเฮ้ย อุ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ย
You
มา โอเคเราฟังเสียงเอา มันจะมีเสียงตัวอะไรวิ่งตามนะถ้าเวลามันมีไอ้ไอ้ลิงออกมาไอ้ลิงมันจะให้เราเก็บของไปก่อนมาถึงอะ ใช่ไหมใช่ไหมจะไม่จะไม่หักหลังใช่ไหมว่ามาถึงเอาเลยอะไรเงี้ย เฮ้ยข้างหน้ามีอะไรแดงๆอ๋อโอ้ โอเคตอนนี้เราเสก อู้ ไอ้บ้า อ๋อคือถ้ามีเสียงตกลงมันจะอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังกันแน่วะเนี่ยกูงง
Let them stab you in the face.
อะไรวะ แม่งดักแบบน่าเกลียดอะ คือไม่รู้ว่ามันอยู่ข้างหลังข้างหน้าไงประเด็น โอ้เราไม่น่าไปเก็บสีแดงเร็วเลยว่ะ สีแดงคือแบบเรียกลิงออกมา มาเหลืออีกสองร้อยยี่สิบอันเอง กูเปลี่ยนทางแล้ว เฮ้ย
You in the face.
อะไรวะ อะไรเนี่ยคือ ยังจับจุดไม่ได้อ่ะคือมันต้องยังไงวะ
Death by monkey. How embarrassing.
โอเค พอมีเสียงปุ๊บกูกลับกลับหลังวิ่งเนีกว่ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  อุ้ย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  อะไรวะ ไอ้ลิงเหี้ย โอเคกดได้ ก็คือต้องเริ่มเล่นใหม่นั่นแหละ แต่คราวนี้เรารู้แล้วนะว่าอย่าเพิ่งไปเก็บไอ้สีแดงอะ ใช่ปะ เพราะเมื่อกี้พอเก็บสีแดงปุ๊บมันเหมือนกับว่าพอยต์เรามันถึงอะ อ๋อก็แสดงว่าเดี๋ยวมันก็ออกมาอยู่ดี อุ้ย อุ้ย อะไรวะเนี่ย เอ้าทางตันอ่าตกใจหมด
Hello, motherfucker.
อุ้ยโอ้โหโอ้โห อุ้ยโอ้โหโอ้โห ไอ้ลิงเหี้ย
That's okay. Nobody liked you anyway.
โอ้โหต้องใช้คำว่าไอ้ลิงเหี้ยเลย อุ้ยโอ้โหเปิดประตูมาอยู่ข้างๆเลย เฮ้ยอีกแล้วบ้าบ้าบอบ้าบอบ้าบอ เร็วๆวิ่งวิ่งไปวิ่งไป เปลี่ยนทางดีกว่า อุ้ยเหมือนไฟกระพริบคือลิงจะออกมาปะ ลิงจะออกมาปะ ลิงจะออกมาปะเนี่ยลิงจะออกมาปะเนี่ยลิงจะออกมาเปล่าอย่าอย่าเพิ่งออกมานะอย่าเพิ่งออกมานะตอนนี้กำลัง กำลังลื่นปลื้ดเลยร้อยแปดสิบอันร้อยแปดสิบอันร้อยแปดสิบอันวิ่งวิ่งวิ่งร้อยแปดสิบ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  โอ้ my gosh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  มันวิ่งตามหลังมันวิ่งตามหลังอยู่มันวิ่งตามหลังอยู่ โอ้พระเจ้าฉันได้ยินเสียงบางอย่างวิ่งตามหลังอยู่ ไม่กูกูเกือบแล้ว ไม่กูกูเกือบแล้วเกือบแล้ววิ่งวิ่งอืออย่าทำอะไรเขา โอ้โห my god ตัวเบลอเลยตัวเบลอเลยโอ้โหวิ่งตามไม่ลดละไม่ลดละเลยทำแบบนี้ได้ไงทำแบบนี้ได้ไง ทำแบบนี้ได้ไงทำแบบนี้ได้ไง ทำแบบนี้ได้ไง ร้อยสิบอันร้อยสิบอันทำแบบนี้ได้ไง โอ้ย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 วิ่งวิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาโอ้ทางตันทางตัน ทางตันทางตัน อะไรวะ ตาย
You are dead.
โอ้ โอ้ my god ไอ้ลิงบ้า เฮ้ยแต่แบบเมื่อกี้เราอยู่ได้นานขึ้นนะใช่ไหม เหมือนกับว่าพอจะรู้แล้วว่าเออเนี่ยถ้าเจอมันนะต้องวิ่งประมาณไหน อะไรวะ กว่าจะรู้นะอ้าวมันออกมาแล้วใช่ไหมเสียงเพลงมาแล้วเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้มันปิดไว้ก็ดีอยู่แล้วจะได้ไม่พลาดเข้า
Surprise, motherfucker.
เข้าไปใน เฮ้ย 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 ไอ้ลิงเป็ด โอ้ย กูตกใจหมดเลย ไม่ได้จริงๆ ไม่ได้จริงๆ เปลี่ยนทางดีกว่า
Almost got you! Run!
โอ้โห วิ่งกูเป็นบ้าเป็นหลัง สองร้อย สองร้อยแล้ว ร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบห้า ร้อยเก้าสิบสี่ โอ้ เสียงชัดเจนมาก เสียงชัดเจนมาก on fire bitch bitch you can catch me bitch bitch oh my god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  โอ้มึงดักหน้าหลังเลยอะโอเค โอเค ไป เราจะวิ่งอ้อมนี้ มือจิ๋วกู fuck fuck โอ้ โอ้โอ้ย ในแผนที่มันมีตัวนี่ ในแผนที่มันมีอะไรแดงๆอ่ะ ตัวมันเหรอ ใช่เปล่า เฮ้ย เอา เฮ้ย จริงอ่ะ
You've gathered half of
นี่เราไม่เคยสังเกตมันเลยเหรอ นี่ฉันไม่เคยสังเกตแกเลยเหรอว่าแกอยู่ในแผนที่มาโดยตลอดน่ะ
I'm impressed. I would have thought you would have been shredded.
เจ้าลิง นี่ร้อยสามสิบเก้าแล้วนะ อย่า อย่านะ อย่าเพิ่งเล่นแง่นะ คือ โอ้โห เฮ้ย ใช่ว่ะ ใช่ว่ะ โอ้โห แม่งออกมากี่ตัวเนี่ย โอ้ my god โอ้ my fucking gosh
Run!
โอ้ยเฮ้ยทัน
You in the face.
อะไรวะ โอ้ย เหลืออีกตัวเดียว โอเค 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 เฮ้ย คือปกติเอ้ย ทุกครั้งมันโผล่ออกมาในแผนที่ด้วยเหรอวะ คือไม่เคยสังเกตเลยนะ โอ้โหร้อยสิบเจ็ดโอ้ยเหลือเยอะเหมือนกันว่ะ แย่ละ โอเค โอเค ไป ไป ไอ้หนุ่ม เอามือผิดทางครับ ไม่เห็นมีในแผนที่เลย กูบอกแล้วมันไม่มีปกติอะแต่บางครั้งมันมีออฟ อ๋อ รู้แล้ว อ๋อ เราไปเก็บ item เราไปเก็บ item โอเค เข้าใจแล้ว item สีแดง item ที่มันเป็นอัญมณีสีแดงอ่ะ มันจะบอกว่าศัตรูอยู่ตรงไหน แต่ปกติในแผนที่มันไม่มี มีหน้าล่ะ มันมันอยู่ดีมันโผล่มาในแผนที่ได้ไง
You in the face.
อะไรวะ อ๋อ มันจะเพิ่มจำนวนไอ้ลิงบ้าพวกนี้ให้มันเยอะขึ้นเรื่อยๆ กูเปลี่ยนทางดีกว่า เดี๋ยวแม่งดัก คือถ้าแพ็กแมนในโลกความเป็นจริงแม่งคงอารมณ์นี่แหละ เชี่ยกดดันชิบหาย อู้ชิต อู้ชิต ฉันเห็นแก เจ้าลิง เมื่อกี้ฉันเห็นแก โอเค เราต้องเดานะว่าแบบ เฮ้ย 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 วิ่งไป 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 แกจะทำแบบนี้ไม่ได้นะเจ้าลิง โอเค ไปทางนี้ดีกว่า ไม่ไกลไปทางนั้นก็ไม่ได้ เข้าประตูได้หรือเปล่า ประตูมีไว้ทำไม ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน ฉันได้ยินเสียงมันดักข้างหน้าโอ้โห โอ้โห เชี่ยคือแบบเสียงมันดูไม่ออกเลยนะว่ามันวิ่งมาจากข้างหน้าข้างหลังเนี่ย
Dead already? That's okay.
โอ้ร้อยแปดสิบอันตัวสุดท้ายนี่วันนี้กูเล่นทั้งวันอะ โอเคอันนั้นเป็นอัญอัญมณีบอกตำแหน่งลิง คิดว่าเราน่าต้องเก็บแล้วล่ะ ก่อนที่จะตาย เฮ้ยไม่ทันไอ้บ้าลิง
You are dead. You in the face.
อะไรวะ เออแต่จริงๆก็ดีนะจริงๆเกมนี้มันแบบมันก็สนุกดีอ่ะแบบมันเหมือนกับให้เราฝึกแบบการตัดสินใจเร็วๆอ่ะถึงแม้ว่ามันจะจะมีเรื่องดวงมาเกี่ยวข้องก็เหอะ
Right behind you!
เห็นยัง กูกดหันแล้วไม่ทันจริงๆ ไม่ทัน จริงๆ
That's what you get for monkeying around.
โอ้ my god ฉันเห็นแก I got you bitch ไปทางอื่นไปทางอื่น ท่านราชาท่านราชาลิงรูปมึงติดเต็มกำแพงเลยเนี่ยกูเจอมึงแล้วกูต้องมาเจอมึงในรูปอีก ห้าสิบอันแล้วอย่าดักนะอย่าดักนะอย่าดักนะโอเค ไป ไปอ้าวทางนี้โล่งโจ้งแสดงว่าเรามาแล้ว โอเค ทำไมเสียงมันอยู่ใกล้จังเลย ฟิวฟิว นี่กูวิ่งย้อนกูวิ่งย้อนนี่
Run, run!
เฮ้ยเฮ้ยรอดได้ไงรอดได้ไง กูวิ่งย้อนกลับ ไม่น่าเลยอะไม่น่าไม่น่าไม่เลี้ยวเลยอะเมื่อกี้น่าจะเลี้ยวว่ะ จะไปเก็บไปสามอันนั้นอะ
Dead already? That's okay.
แต่ว่านี่ยังไม่เจอ item เลยนะเนี่ยนี่คือแบบวิ่งเพียวๆเลยเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาแล้วกัน รู้สึกว่าแบบมันกระชั้นชิดเกินไป
You gathered half the
เลี้ยวขวาเมื่อกี้มันมาทางซ้ายโอเค
I'm impressed. I would have thought you'd have been shredded.
โอเคโอเคโอเค ดูต้องชนะมึงให้ได้ ถึงแม้ว่าตานี้มันจะลิบหลีก็เถอะตานี้มันจะลิบหลีก็เถอะ คือบางทีมัวแต่มองแผนที่นะวิ่งเลยอ่ะ อุ้ยเหลือสามอันอยู่ตรงนั้น เราต้องไม่วิ่งย้อนเราต้องไม่วิ่งย้อนเมื่อกี้ถ้าวิ่งกลับไปมันจะย้อนเอ้ย stun stun โอเคโอเค stun stun จ้าพี่ เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาไม่ย้อนไม่ย้อน ให้มันได้แบบโอ้ยแถวนี้มีมีบาร์เลยให้มันได้แบบ extra life หรืออะไรก่อน จะได้ไหมเนี่ยจะได้ไหมเนี่ยเอ้ยข้างหน้าอะไรอ่ะเฮ้ยหรือว่า yes yes โอเคโอ้โหได้จังหวะพอดีมาก สวยงามมากเป็นมิตรภาพที่สวยอุ้ยมันจะไปดักหน้าเราอ่ะนิสัยเสียว่ะไอ้ลิงไอ้ลิงสารเลว โอเค โอเค ก่อนที่มันจะดักหน้า วิ่งก่อน เฮ้ย โอ้ย สี่สิบอัน เชี่ยเอ้ย Extra Life ทำไมไม่ได้สักทีอ่ะ กูจะได้ไหมเนี่ย กูจะได้ไหมเนี่ย โอ้โห แม่งดักหน้านั้นอีก อ้อมยาวๆเลยเนี่ย โอ้ย อย่าเพิ่งหมดเลยนะ อย่าเพิ่งหมดเลยนะ ไอ้เหี้ยหมดแล้วแน่เลยว่ะ ไอเทมกู เฮ้ย คือ Extra Life มึงจะไม่ให้กูเลยเหรอ อุ้ย โอ้โห แสดงว่า Extra Life มันเป็นไอเทมจริงๆว่ะ เพราะว่านี่เก็บไปร้อยห้าสิบ เฮ้ย เหลือสิบแปดอัน สิบแปดอัน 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 ตานี้ต้องได้ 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 ทำไมเสียงมันใกล้ขึ้นวะ ไม่เปลี่ยนทางแล้วเสียงมันใกล้ขึ้น โอเค โอเค ตรงนี้มีสี่อัน โอเค เหลือสิบสี่ สิบสี่ โอ้ย แม่จ๋า อย่านะ ตรงนี้อีกสองอัน เหลือสิบสองแล้ว อุ้ย อันนี้จะ อุ้ย เฮ้ย ข้างหน้านี้จะทำให้เรารอดเลยปะเนี่ย เราจะจบเลยปะเนี่ย เราจะจบเลยปะเนี่ย โอเค เอาไง เอาไง ไม่ย้อนดีกว่า ไม่ย้อน ไปอ้อมใหม่ ไปอ้อมใหม่ ถ้าย้อนเดี๋ยวโดน ฮู เฉียด เฉียดตาย เฮ้ย เสียงมันเหมือนจะดักหน้า อู้ shit oh shit what the fuck โอ้ย มีอยู่อันหนึ่ง เฮ้ย สองอันว่ะ โอเค อย่างน้อยก็เก็บเล็กผสมน้อย โอ้โห เฮ้ย ตานี้คือแบบสุดๆแล้วว่ะ เฮ้ย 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 จะจบแล้ว จะจบแล้ว เฮ้ย เฮ้ย จะจบแล้ว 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 จะจบแล้ว
You've gathered all of
อันนี้คือรอดแล้วใช่ป่ะ เฮ้ย นี่คือรอดแล้วเหรอ
Who dares?
โอเคเราได้
Shoot, he knows you're here now. You need to escape.
เราสะสม ครบปุ๊บ ไอ้นี่ก็ แบบมันได้พอดีอะ
Get to the portal. Hurry!
โอเค ลิฟต์มาแล้ว เข้าลิฟต์ โอ้ย เฮ้ย ตัวเหี้ยเลย โอ้ย โอ้ย โอเค
Run, run!
โอเค ต้องหนี หนี หน
There's no escape for you, mortal.
ี โอ้ย ไอ้ลิง อย่าเพิ่งไล่กู โอ้ อุ้ย โอ้โห โอ้โห อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห S S S คือกูเก็บทุกอย่างเท่าที่มี โอ้ย Final Rank B เออ แรงอะไรก็แล้วแต่ โอเคนะครับ ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับเกม Dark Deception เนี่ย ไว้ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูผมเล่นอีกก็ Request มานะครับ ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลย แล้วไว้เดี๋ยวผมก็จะเล่นด่านต่อไปให้ละกัน ก็สำหรับวันนี้นะครับ diamond phachara ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ